สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะมาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ พี่พี่จ๋ากับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะอ่างวดวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ไม่ได้ลงให้ ลงบ้างไม่ลงบ้างก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี่ เอฟ ซี ด้วยเด้อแอดอยู่ต่างจังหวัดอ่าติดงานติดธุระแบบไปตลอดเลยนะคะอ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อเลยแล้วกันเนาะวันไหนแอดว่างแอดก็ได้แบ่งปันนะคะ วันไหนไม่ว่างก็ไม่ได้แบ่งปันนะอ่าแต่ว่าหลังวันที่ สิบเจ็ด นี้อาจจะยาวหน่อยนะคะอ่าก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวเด่นในวันนี้แอดให้ไปในตัวไหนกันบ้างนะคะอ่าเด่นวิ่งรูดนะคะ เด่นวิ่งรูด เด่นวิ่งรูดแอดให้ไปที่แปดนะคะห้าแล้วก็หกนะคะ เน้นไปที่แปดนะลุ้นได้สี่น้อยเหมือนเดิมนะคะ ตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี เลย หรือใครจะจับวินในนี้นะคะอาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวเด่นแต่ละตัวจะมีตัวไหนกันบ้างนะคะอ่าถ้ามีตัวที่ชื่นชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะพี่ๆจ๋าเด่นที่แปดแอดให้ไปที่แปดศูนย์ แปดเก้านะคะห้าหนึ่งห้าหกสองหกหกเก้านะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกันในรอบชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ตัวที่แอดเน้นในเด่นที่แปดแอดเน้นไปที่แปดเก้าหรือแปดหกนะคะห้าหกห้าเก้าอันนี้ใครไม่ชอบค่อยกลับนะหกเก้านะคะ แนวทางของแอดก็จะประมาณนี้นะคะ พี่ๆจ๋ากับแนวทางชุดโค้งสุดท้ายนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ